ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์กับการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ เกี่ยวกับความคืบหน้าในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเฟอร์กิลฟานไดค์ พวกเขาอยู่กับทีมชาติและเทรนต์ยิงฟรีคิกได้สุดสวยเหมือนที่คุณเคยเห็นคำถามเดิมๆคำตอบเดิมๆมันมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับนักเตะของเราอยู่เสมอเป็นเรื่องปกติที่คุณจะถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะมันหมายความว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีแต่ตอนนี้ผมบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ เกี่ยวกับปัญหากล้ามเนื้อเรื้อรังของอลิสซอนสำหรับผมมันเป็นเรื่องปกติเพราะผู้รักษาประตูที่ผมเคยอยู่กับเฟเยนูร์ดก็มีปัญหากล้ามเนื้อเช่นกันเรากำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือถ้าคุณมีปัญหาโอกาสที่จะมีปัญหาอีกก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน อาร์เนอร์รับสิงห์บลูคู่แข่งสุดหินหงแดงอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลยอมรับเชลซีทีมที่จะต้องปะทะกันที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้อาจจะเป็นคู่แข่งที่ยากลำบากที่สุดสำหรับทัพหงแดง เดอะเรดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคใหม่ภายใต้การกุมบังเหียนของโค้ชอาร์เนอร์โดยพวกเขาเก็บชัยชนะได้ 6 จาก 7 แมตช์มี 18 คะแนนรั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีกแต่กระนั้นมีหลายคนมองว่าลิเวอร์พูลเจอกับคู่แข่งที่ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนักสำหรับในแมตช์รับมือเชลซีนั้นอาร์เนอร์ยอมรับว่านี่คือคู่ต่อกรที่ยากลำบากที่สุดสำหรับต้นสกัดของตนจริงๆถ้าคุณมองดูที่ตารางลีกนี่คือเกมที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีมากๆซึ่งเป็นสโมสรชั้นนำในอังกฤษที่ใช้เงินเยอะมากเพื่อสร้างทีมให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมเหมือนกับเชลซีในซีซั่นนี้ เชลซีทำผลงานได้ดีจริงๆถ้าคุณมองดูตารางลีกพวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่สุดหินของเราที่สุดแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตารางลีกเสมอไปบางครั้งมันเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในวันนั้นด้วยและเกี่ยวกับแผนการเล่นของพวกเขาเราเคยเจอความยากลำบากมาแล้วในเกมพบวูฟซึ่งอยู่อันดับบ๊วยของตารางแน่นอนว่านี่คือเกมที่ท้าทายจริงๆเฮดโค้ชหัวใสระบุทั้งนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีมีคะแนนห่างกันเพียง 4 แต้มเท่านั้นโดยหงแดงรั้งอันดับจ่าฝูงส่วนเชลซีอยู่อันดับ 4 อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลอัปเดตสภาพความพร้อมภายในทีมก่อนมีคิวเปิดรังต้อนรับเชลซีในศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้เราเจอปัญหาบางอย่างจากนักเตะที่กลับมาจากทีมชาติบอสลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้เป็นวันแรกที่นักเตะลงซ้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาและเป็นครั้งแรกที่พวกเขากลับมาซ้อมร่วมกันอีกครั้งดังนั้นรอดูว่าหลังจากจบเซสชั่นนี้ไปแล้วทุกคนจะเป็นอย่างไรบ้างแมค อัลลิสเตอร์พลาดลงเล่นไป1เกมให้กับอาร์เจนตินาขณะที่คอสตาซิมิคาร์พลาดเล่นนัดเจออังกฤษเราเจอปัญหาบางอย่างแต่เราต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากวันนี้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอลิสซอนเบเกอร์ชัดเจนว่าอลิสซอนจะไม่อยู่กับเราในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงมันเป็นเรื่องน่าผิดหวังทั้งสำหรับเขาและสำหรับเราเขาทำผลงานได้ดีจริงๆในฤดูกาลนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสโมสรในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ตอนนี้สิ่งที่ดีก็คือควีวินเคลเฮอร์ทำผลงานได้ดีกับเราก่อนหน้านี้และมันก็แสดงให้เห็นว่าเรามีตัวแทนที่ดีอยู่แล้ว ทั้งนี้ในรายของอลิสซอนเจ็บต้นขาจากเกมลีกล่าสุดที่บุกเฉือนคริสตัลพาเลซเมื่อ2 วีคที่แล้วขณะที่ฮาวิเอลเลียตเจ็บข้อเท้าจะพลาดช่วยทีมในเกมที่เหลือเดือนนี้ส่วนเฟเดริโกเคียซ่าและวาตารุเอนโดต้องรอเช็คความฟิตอีกที พอกอสจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และคอสตาซิมิคาสยังต้องรอเช็คความฟิตอย่างต่อเนื่องและยังคงอยู่ในความสงสัยว่าทั้งคู่จะพร้อมสำหรับเกมกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่หลังจากที่ทั้งคู่พลาดการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบที่แอ็กซ่าในวันศุกร์นี้เป็นที่เข้าใจกันว่าแม็กอลิสเตอร์เข้าร่วม session ในโรงยิมโดยไม่ได้ฝึกซ้อมภาคสนามเนื่องจากเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้กลับมาฝึกซ้อมในสนามให้ได้อีกครั้งซึ่งนั่นหมายความว่าตอนนี้โอกาสที่เขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมในสุดสัปดาห์นี้ และดูเหมือนว่าเฟเดริโกเคียซ่าเองก็พลาด session ในการฝึกซ้อมภาคสนามนี้เช่นกันเนื่องจากตอนนี้เคียซ่ายังคงทำงานต่อไปในโรงยิมตามโปรแกรมฟื้นฟูพิเศษของเขาเพื่อกลับมาลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้พลาดไป2เกมกับการไปเยือนคริสตัลพาเลซและชัยชนะของทีมหงส์แดงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แอนฟิลด์กับโบโลญญาเมื่อวันที่2ตุลาคมที่ผ่านมา เกมเพียสจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าอาร์เนอร์ฟาดสื่อดัตวิจารณ์เฟอร์กิลฟานไดเกินจริงในงานแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาร์เนอร์ถูกนักข่าวถามถึงการที่กัปตันทีมหงส์แดงของเขาถูกสื่อในเนเธอร์แลนด์เขียนข่าวโจมตีกับผลงานของเขาในทีมชาติซึ่งเขาก็ตอบกลับไปว่าในเนเธอร์แลนด์เป็นเรื่องปกติที่จะถูกวิจารณ์โดยเฉพาะจากสื่อบางทีผมอาจจะพูดเกินจริงแต่ชาวดัตช์ก็หาทางวิพากษ์วิจารณ์ผู้เล่นได้เสมอยังคงน่าประหลาดใจเพราะเป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นจะเล่นได้ไม่ดีในบางนัด เราทุกคนเห็นเหมือนกันในสนามในแง่ของความเก่งของเขาสิ่งที่คุณไม่เห็นคือเขามีความสำคัญแค่ไหนในสนามซ้อมเขามักจะส่งเสียงดังที่สุดเสมอและนำพาพลังไปสู่การฝึกซ้อมเขาเป็นผู้นำของเราอย่างแท้จริงเล่นโคตรดีและน่าจะดีที่สุดในทีมชาติด้วยซ้ำพอถูกใบแดงแค่ครั้งเดียวจากใบเหลือง2ใบสื่อวิจารณ์ยับเลยแต่ก็ดีที่ถูกใบแดงไปถือว่าพักเต็มที่เลยนะครับกัปตัน ความใส่ใจต้องมาเป็นพิเศษเพราะเราคือครอบครัวสโมสรลิเวอร์พูลจัดเซอร์ไพรส์ของขวัญให้กับคุณพ่อป้ายแดงเคอร์ติสโจนให้ลูกน้อยของเขาด้วยชุดแข่งเด็กน้อยและตุ๊กตาหมีของสโมสรในฤดูกาลนี้ไปเลยแม้นี่จะเป็นสิ่งเล็กๆแต่ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าน่ารักของสโมสรเลยนะครับยินดีกับคุณพ่อลูกอ่อนโจนส์ด้วยนะ อย่างปั่นเมื่อนักเตะลิเวอร์พูลกลับมารวมตัวกัน full team อีกครั้งในวันนี้ความลิงลิงจึงบังเกิดขึ้นและ2ลิงอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และแอนดรูโรสันก็เริ่มปฏิบัติการความป่วนขึ้นและคนที่ตกเป็นเป้าหมายในวันนี้ก็คือโดมินิกโซโบสไลโดยตอนแรกร็อบโบที่แอบมาข้างหลังในตอนที่ซาร่าและดอมกำลังพูดคุยกันอยู่และเขาได้ทำการร้องเพลงขึ้นมาแต่ไกลว่าแต่งงานกับฉันเถอะโซโบสไลและคุณจะได้ไม่ต้องเดินอย่างเดียวดาย จากนั้นอีกช็อตหนึ่งที่เป็นตอนที่ซาร่ากับร็อบโบเดินลงบันไดมาที่เคาน์เตอร์บาร์กาแฟ โดยซาร่าได้ร้องเพลงว่าเธอบอกว่าใช่ เธอบอกว่าใช่ป่วนจริงๆสองลิงนี้ทั้งคู่เป็นสายแกล้งเพื่อนสายอ่ำเพื่อนทั้งคู่เลย ถ้าอยู่ด้วยกันนี่แสบคูณ2จริงๆครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าทำไมสองลิงนี้ถึงล้อเลียนดอมก็เพราะล่าสุดดอมเพิ่งจะขอแฟนสาวแต่งงานในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขานะครับ เพื่อนๆเลยเอามาล้อกัน แต่นั่นก็แสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขามีความสนิทกันมากแค่ไหน และสปิริตของทีมก็ดีอย่างมากด้วยในตอนนี้ อดีตแข้งยกย่องฟานไดค์เป็นสุดยอดเซนเตอร์แบ็กอาลัน สตัปอดีตปราการหลังเอเวอร์ตันออกมายกย่องเฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮับกัปตันทีมชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสุดยอดนักเตะในตำแหน่งแนวรับและมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สตัปกล่าวว่าเฟอร์กิลเปรียบเสมือนโรลส์รอยซ์ของผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเขามีทุกอย่างที่คุณต้องการจากเซนเตอร์แบ็กยุคใหม่เขาแข็งแกร่งยืนตำแหน่งถูกต้องสกัดบอลแม่นยำอ่านเกมได้ดีเล่นกับบอลก็ได้และที่สำคัญเขาเป็นผู้นำที่สุดยอดจริงๆตอนนี้ผมไม่เห็นบุคลิกที่เป็นผู้นำมากนักในเกมฟุตบอลยุคนี้แต่ผมคิดว่าเฟอร์กิลอยู่ระดับเดียวกับบรรดาตำนานนักเตะชั้นนำของพรีเมียร์ลีกในแง่ของทักษะความเป็นผู้นำคุณเห็นแล้วว่าจากวิธีที่เขาทำในสนามเขาคอยสั่งการและแนะนำเพื่อนร่วมทีมเสมอเขามักจะทำให้นักเตะคนอื่นๆมีสมาธิและโฟกัสอยู่ในเกมเขาเล่นด้วยความมั่นใจและแสดงให้เห็นถึงพลังงานแบบในฉบับที่นักเตะระดับโลกมีและเขาได้รับความเคารพอย่างมากจากเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเพื่อนร่วมอาชีพตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาเป็นกองหลังประเภทที่กองหน้าคู่แข่งต้องกังวลเสมอในยามที่จะเผชิญหน้าเพราะความสามารถอันน่าทึ่งของเขา เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมและครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งที่เราเคยเห็นสำหรับดาวเตะวัย 33 ปีย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2018 โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 279 เกมซัดไป 24 ประตู บิลสื่อชั้นนำของเยอรมันได้ทำการพูดคุยกับเทเร็ก เมดวอลลี่นักข่าวชาวอียิปต์เกี่ยวกับความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อโอมาร์ มามูชกองหน้าชาวอียิปต์วัย 25 ปีจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในเวลานี้แน่นอนว่าชาวอียิปต์ส่วนใหญ่คงอยากที่เห็นมามูชและโมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นอยู่ในทีมเดียวกันทุกคนในที่นี้ต่างทำนายอนาคตอันสดใสของมามูชเอาไว้ในความเห็นของผมมามูชนั้นทำได้ดีกว่าซาลาห์เมื่ออายุเท่าเขาหากเขายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปสักวันหนึ่งเขาจะดีขึ้นมากกว่านี้ ซาลาห์มีจุดเด่นที่ความเร็วในช่วงแรกจากนั้นก็พัฒนาไปไกลขึ้นส่วนในขณะที่มามูชก็มีความเร็วเช่นกันแต่ก็มีทักษะอื่นๆอยู่แล้วและมีความเฉียบคมในการยิงประตูอย่างมากด้วยด้วยความสัตย์จริงผมไม่ได้พูดเกินจริงเลยเมื่อบอกว่าเกมล่าสุดของแฟรงก์เฟิร์ตนั้นแฟนบอลชาวอียิปต์ก็ชมในลักษณะเดียวกันกับที่ซาลาห์ชมลิเวอร์พูล มาริโอ กอเตกาน่านักข่าวสายมาดริดจากดีแอตเลติกยืนยันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคือผู้เล่นที่เรอัลมาดริดต้องการอยากที่จะได้ตัวจริงเทรนต์อาร์โนถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมก็ต่อเมื่อเขาสามารถย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นในขณะที่การเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ยังคงดำเนินต่อไปแบ็คขวาวัย 26 ปีนับว่าเป็นผู้เล่นที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจมากที่สุดในตำแหน่งนี้เนื่องจากการย้ายทีมของเขาแบบฟรีเอเย่นและเรื่องศักยภาพของผู้เล่นในตำแหน่งการเล่นของเขาถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในตำแหน่งที่พวกเขากำลังมองหาอยู่ในเวลานี้ในสื่ออังกฤษแทบทุกสื่อยังคงยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เรอัลมาดริดจะคว้าตัวเทรนไปในช่วงเดือนมกราคมพวกเขาวางแผนเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าและแน่นอนว่าพวกเขาวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอก่อนในเดือนมกราคมแต่เป็นข้อเสนอที่จะเซ็นสัญญากับเทรนในซัมเมอร์หน้าเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให